อืมก็กราบสวัสดีพ่อแม่ พี่น้อง โอเคแม่งช่าง อยู่กันใน Arena อาร์ โอ วี นะครับ อืม โอ้ยง่วงจัง
Why did I forget to pack pants?
เกมนี้จะเป็นเกมที่ทำให้ผมขึ้นแรงไดมอนด์หลังจากที่ผมตกลงมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วนะครับ เออ เออ ยังไงต่อดีวะ
My weapons are forged in blood.
อืม โอ้ ทีมเราได้ first ครับผม โอ้ โคตรเจ๋งเลย ไอ้เฮียนี่ก็ตีแกงจัดจ้านดี จัดจ้านเกิน มันมีอันนั้นป่าวะ มันมี flicker มันมี flicker รอต่อไป ชนป่าดีทีเดียวผมไปอยู่สวรรค์แน่ โต้เขากลับบ่อใช่ไหม ปาดทีเดียวนี่ผมกลับบ่อแน่นอนครับท่านผู้ชม
An enemy has been defeated.
อืมมาแจกเหลือเกินทาร่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ ฮึบฮึบฮึบไม่ได้แล้วมึง ตาย ไม่เหลือ
Enemy has been defeated. Hit the nail on the head.
มันมี flicker นี้ แหม flicker เป็นไงเอ่ย ไป ตาย อย่าพึ่งกูว่ากูตายแน่เลยดูทรงละ มาช่วยกูก่อน มาช่วยก่อน เออ ตรงนี้ ตรงนี้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะ
Ultimate.
อันติเมต <laughs> ทาร่าฝั่งนู้นแตกไปห้าตอนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้ผมคงชนะแน่นอนเลย เท่าที่คิดอะนะ นี่ อันติเมตฉีดยัดหน้าเข้าไปเลย แค่ตายก่อนหมาขนเน่าแน่นอนครับจังหวะนี้
My weapons are forged in blood.
วิ่ง
Onslaught.
You have defeated an enemy.
<laughs> ตาย
An enemy has been defeated.
<laughs> โอ้โหนะครับทีมผมนี่สกอร์นำแล้วครับท่านผู้ชม นานๆมานะสกอร์แบบนี้นะแปดศูนย์เนี่ยโอ้โหอย่างชอบเลย โอ้โห ยอมแพ้ไปซะ บอกให้ฝั่งนู้นครับยอมแพ้ได้แล้วมั้งจังหวะนี้ เฮ้ยอ่ะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้เพื่อนเราตายไปแล้วคนหนึ่งเสียใจนั่นแหละ ชิบหายละ เอาเฮีย หลอยหลอย อุ้ย
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ยา
An enemy has been defeated.
ไอ้เฮียเพื่อนมันมา วิ่งขอนี่ก่อน
An ally has been defeated.
โอ้เพื่อนไม่น่าเลย เฮ้ยเพื่อนเราตายไปสองคนแล้วครับท่านผู้ชม เขาจะแพ้เขาไหมเนี่ย ไม่น่าหรอก หมื่นสี่สี่ห่างกันสามพันบาทน่าจะน่าอยู่หรอกมั้ง
An enemy has been defeated.
ไม่ตายหาไปสักทีวะเฮ้ยโอ้โหมันก็ถึกเกิน ถึกพะโลพะงาเกินครับท่านผู้ชม อืม เราได้ป้อมไปป้อมหนึ่งแล้ว คาร่าฝั่งตรงข้ามมาหาผมแล้ว รายงานสถานการณ์จากภาคสนามแล้วตอนนี้ อ๋อโอ้โหเราเรียกก็มาเอาละเอาอะไรเอาอะไร จะกินอะไรก็ไม่รู้เอามาดิเข้ามา เนี่ยตัวตีแรงเนี่ยตายคู่ไหมล่ะนี่มันไม่ตาย <laughs> วิ่ง มาดิก็มาดิครับ สติ๊กเกอร์ไปหนึ่ง
An enemy has been defeated.
<laughs> อุ้ยโดดอะไรโดดว่าว วิ่ง ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม ผู้ตาย
You have been defeated.
เย็ดโดเย็ดครบ เพื่อเราจะชนะได้ เป็นไงเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
แม่ มีฟิกเกอร์ โอ้ยเฮียกดอัพ skin ผิดครับท่านผู้ชม มันจะเอาป้อมแล้ว ไม่อยากเสียป้อมเลย เอานี้หายแล้วค้างด้วย ผมค้างเฉยเลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ป้อมกลางแม่งละ เฮ้ยตายกูตายกูตายโอ้ เอาป้อมดี
Been defeated.
ไอ้เหี้ยมันได้มันเกิดละ
Enemy has been defeated.
ทึม ซานิดมันเกิดแล้วครับท่านผู้ชม เอาไงดีครับท่านผู้ชม เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวได้ไหมน่ะ ทาร่า โอ้เจ๋ง ตายคาที่เนี่ยซิลกู ไม่รอดครับตามว่าเลยจริงๆ กูก็อาจจะไม่รอดเหมือนเขาเนี่ย มาทำเหี้ยอะไรแล้ว โอ๊ยกด skin ผิดอีกแล้วเห็นแล้วหงุดหงิด ยัดหน้าพวกมันแม่งให้หมด มึงไม่โดนมึงปาไม่โดนโอ้ย นี่ไง เออตรงนี้มันต้องอย่างนี้ไว้เพื่อน ไม่โดน อะไรมันคิดว่ามึงถึกหรือยังไงเสีย skin ฟรีไปดิเฮ้ย อ่าตรงนี้ครับตรงนี้ เราได้ป้อมแล้วป้อมหนึ่งนะครับอืม
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไร ที่ไม่นานศัตรูเข้ามารุมสกรรมผมแน่นอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่า ผมบอกแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ต้องเข้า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  ไม่ต้องรีบร้อนเพื่อน มึงไม่ค่อยแรงไม่ต้องเข้าหรอก ไม่ต้องเข้าไม่ต้องรีบเข้าไม่ต้องรีบเข้าไม่ต้องรีบร้อน จะรีบร้อนไปทำไม เนี่ยพอกูเข้าไม่เข้าไอ้สัส เฮ้ย เอ้า ตายเลย มันมีตัดเลือดด้วยเหรอเฮ้ยหรือว่าไม่มี
Ally has been defeated.
ไม่น่ารีบเข้าเลยเรา ตาย
An enemy has been defeated.
รู้สึกกินนี่โฟเคียนี่ดิมันเก่งกาแรงจัด โอ้โห เอายังไงนะโดนล้วงไหมเนี่ย เข้าไปทำไมคนเดียวไอ้ว่าเอ้ย ตายเรียบวุฒดิเออรอดรอดมาเก่งกล้ารอดเฉยเลย ผมนึกว่ามันจะตายซะละ จริงๆผมควรออกเกาะสะท้อนกายภาพมานะเมื่อกี้น่าจะได้ยินนาตัวนี้หน่อย แต่ผมดันกดผิดไปออกเกาะสโลมาซะได้ เพื่อนเพื่อนรีบจบเถอะเพื่อนกูอยากกลับบ้านเอ้ยกูอยากอันนั้นละโอ้ยไม่ได้ละชิบหายละ <laughs> โอ้โหโอ้โห มันก็ซอยยับซอยทีๆเลย
An enemy has been defeated. Ultimate.
วิ่ง
An ally has been defeated.
โอ้โห
You have defeated an
ผมฆ่าได้ตั้งตอนนี้รวมทั้งหมดก็สี่คิวแล้ว
Double kill.
วาง
An ally
วาง
defeated.
ทำไมมันคือนานเท เออนี่ต้องเกาะนี้มันถึงจะถึกนอ ปับปับ ปับ ปับ ปับนี่ต้องเกาะอันนี้มันถึงจะถึก ดูทรงจะตายไว ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องรีบร้อนเราชนะแน่นอน เฮ้ยอันนั้นมันซากใครวะน่ะ
Hit the nail on the
อือหือ แต่เย็นๆเอาเชี่ยกลางวงล้อมศัตรูอย่างนั้นน่ะน่าจะตายนะดูทรงละ มีใครเอากับกูเปล่า ไม่สนใจอะไรกับกูเปล่า ซิลว่าวบ่อยบ่อย ซิลผมนี่ว่าวบ่อยบ่อยนะแต่ละรอบนะ เอาป้อมไม่ได้เราป้อมนี่เพื่อน เราอยากกลับบ้านเอ้ยเราเราอยากนอนแล้วนะเพื่อน นี่ไง ตีป้อมให้จบก่อน เอาทุกป้อมเอาทุกป้อมสามทาง ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือดไม่ลงไม่ลดโอ้โห ไม่ลงไม่ลด เฮ้ยชนะแล้วครับท่านผู้ชม เหนื่อยใจ โอ้ขึ้นแรงแล้วครับท่านผู้ชมในที่สุดผมก็ได้มาเวียละ Yes sir อย่าเก่งเจ๋วจริงๆ